คะแนน จำนวนคะแนนเสียงถอดถอน 95 คะแนน ไม่ถอดถอน 120 คะแนน งดออกเสียง 4 คะแนน ผลการลงคะแนนปรากฏว่าที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ลงมติถอดถอนด้วยคะแนน 95 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนเสียงที่ไม่ถึง 3 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จึงเป็นอันว่า สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติไม่ถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิช สมาชิกวุฒิสภาออกจากตำแหน่ง ปรากฏตาม ใบรวมคะแนนอย่างเป็นทางการของคณะกรรมการทั้ง 10 ท่าน ซึ่งกรรมการทั้ง 10 ท่านได้ลงลายมือชื่อไว้ครบถ้วนนะครับ ต่อไปเป็นการประกาศผลการลงมติถอดถอนหรือไม่ถอดถอน นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกจากตำแหน่ง ผลการออกเสียงลงคะแนน คะแนนเสียงถอดถอน 100 คะแนน ไม่ถอดถอน 115 คะแนน ไม่ออกเสียง 4 คะแนน ผลการลงคะแนนปรากฏว่าที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ลงมติถอดถอนด้วยคะแนน 100 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนเสียงที่ไม่ถึง 3 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ดังนั้นจึงถือว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีมติไม่ถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกจากตำแหน่ง ปรากฏตามเอกสารใบ รวมคะแนนอย่างเป็นทางการซึ่งท่านกรรมการตรวจนับคะแนนทั้ง 10 ท่านได้ลงลายมือชื่อไว้นะครับ ต่อไปจะเป็นการประกาศผลการลงมติถอดถอนหรือไม่ถอดถอน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง ผลการออกเสียงลงคะแนน คะแนนถอดถอน 190 คะแนน ไม่ถอดถอน 18 คะแนน ไม่ออกเสียง 8 คะแนน บัตรเสีย 3 ใบ ผลการลงคะแนนปรากฏว่าที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ลงมติถอดถอนด้วยคะแนนเสียง 190 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนเสียงที่ไม่น้อยกว่า 3 ใน 5 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ดังนั้น จึงถือว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีมติให้ถอดถอน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง ปรากฏตามเอกสารใบรวมคะแนนของคณะกรรมการ ซึ่งทั้ง 10 ท่านได้ลงลายมือชื่อไว้นะครับ ท่านสมาชิกครับ เป็นนั้นว่าการพิจารณาในระเบียบวาระ เรื่องด่วนที่1เรื่องด่วนที่2เรื่องด่วนที่3ซึ่งท่านสมาชิกได้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะต้องดำเนินการตามข้อบังคับการประชุมข้อ160 คือการแจ้งมติของที่ประชุมในวันนี้ให้คณะกรรมการปปช. ผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหา รวมทั้งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทราบต่อไปนะครับ สำหรับบัตรการออกเสียงลงคะแนนซึ่งเป็นการออกเสียงลงคะแนนทั้งหมดผมจะให้เจ้าหน้าที่นำไปทำลายตามระเบียบต่อไป อันหนึ่งขอให้สมาชิกที่ได้รับเอกสารลับประกอบการพิจารณาทั้ง3สำนวนกรุณาส่งสำนวนเอกสารลับที่ได้รับไปจากเจ้าหน้าที่คืนที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ภายในกำหนด7วันนับตั้งแต่วันนี้นะครับ สำหรับวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะรอรับเอกสารถ้าหากท่านประสงค์ที่จะคืนในวันนี้นะครับก็สามารถส่งคืนเอกสารลับดังกล่าวได้จนถึงวันพฤหัสที่ 29 มกราคม 2558 นะครับ โดยส่งคืนได้ที่ห้องประชุมกรรมาธิการหมายเลข 102 นะครับหมายเลข 102 ชั้น 1 อาคารรัฐสภา 2 นะครับภายใน 7 วันครับ เป็นอันจบการพิจารณาเรื่องด่วนที่ 1 เรื่องด่วนที่ 2 และเรื่องด่วนที่ 3 นะครับ ต่อไปจะเป็นการพิจารณาเรื่องด่วนที่ 4 ตั้งกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการแผ่นดิน